สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy วันนี้นะคะ รายการ Volley Crazy ก็มีข่าวที่น่าตกใจมาฝากกันค่ะ ก่อนที่ทีมหนุ่มไทยของเราจะลงสนามพบเจอกับเจ้าภาพอย่างอินโดนีเซียนะคะ โดยมีสำนักข่าวสำนักหนึ่งในไทยนะคะ พาดหัวข่าวว่า ไทยระวังด่วน เจ้าภาพอินโดนีเซียโป๊ะแตก โดนจับได้โกงใน ซี วี ซี League สองพันยี่สิบสาม เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่น่าตกใจมากๆเลยนะคะสำหรับข่าวนี้นะคะ ซึ่งเหตุการณ์ตามในข่าวนะคะ เป็นเหตุการณ์คู่แข่งขันระหว่างทีมชาติฟิลิปปินส์และทีมชาติอินโดนีเซียค่ะ โดยเหตุการณ์นะคะจะเป็นจังหวะที่ทางอินโดนีเซียเนี่ยตบมาใส่แดนฟิลิปปินส์นะคะ แต่ว่าบอลนั้นน่ะกระเด้งออกนอกสนามไป แต่บอลนั้นก็เจ้ากามดันกระเด้งกลับเข้ามาในสนามอีกนะคะ ไอ้จังหวะที่กระเด้งกลับเข้ามาในสนามเนี่ยก็ไม่รู้กรรมการคิดอะไรอยู่นะคะ กรรมการก็เลยยกมือให้อินโดนีเซียได้แต้มไปค่ะ พอคำตัดสินออกมาแบบนี้นะคะ ทางฝ่ายโค้ชของฟิลิปปินส์ก็ไม่ยอมสิคะ เพราะว่าบอลเนี่ยมันกระเด้งออกไป แต่มันกระเด้งกลับเข้ามาในสนาม ซึ่งจังหวะในการตัดสินก็ต้องตัดสินจังหวะที่บอลนั้นกระเด้งออกไปจังหวะแรก แต่พอทางโค้ชของฟิลิปปินส์ประท้วงกรรมการนะคะ กรรมการก็ยกใบเหลืองให้กับโค้ชฟิลิปปินส์ซะอย่างนั้นค่ะ และท้ายที่สุดนะคะในจังหวะนี้นะคะ ก็เป็นแต้มของอินโดนีเซียไปค่ะ และเมื่อเราดูภาพ challenge นะคะ ภาพ challenge เนี่ยก็ดันไปจับภาพตอนที่ลูกบอลเนี่ยกระเด้งกลับเข้ามาในสนามอะค่ะ ไม่ได้จับภาพตอนที่ลูกบอลเนี่ยกระเด้งออกไปนอกสนามตอนที่ผู้เล่นอินโดนีเซียตบออก ก็ไม่รู้นะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับภาพ challenge นะคะ ก็เลยทำให้สุดท้ายท้ายที่สุดแล้วนะคะ โค้ชของฟิลิปปินส์โดนใบเหลือง และอินโดนีเซียก็ได้แต้มในแต้มนี้ไปค่ะ และสำหรับการแข่งขันในแมตช์นี้นะคะ ที่มี challenge เจ้าปัญหาเนี่ยสรุปว่าทีมชาติอินโดนีเซียเอาชนะทีมชาติฟิลิปปินส์ไป สามต่อศูนย์ เซตค่ะ และในวันนี้นะคะ เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีก็คือวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้นะคะ เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีทีมชายไทยของเรานะคะ จะต้องโคจรไปพบเจอกับทีมอินโดนีเซียค่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าแมตช์นี้เนี่ยทีมนักตบชายไทยของเราจะต้องเจอกับอะไรบ้างนะคะ ยังไงก็ลืมเป็นกำลังใจให้กับทีมวอลเลย์บอลชายไทยของเราด้วยนะคะ ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้ค่ะ วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมตามเวลาในบ้านเรา และถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ไม่สะดวกชมผ่านทางทีวี ก็สามารถโหลดแอปพลิเคชัน วันดี มาดูได้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะมีความคิดเห็นกันว่ายังไงบ้าง หลังจากที่ได้ฟังข่าวนี้แล้วนะคะ รู้สึกอย่างไรกันบ้าง รู้สึกว่าวันนี้ทีมชายไทยของเราจะต้องเจอศึกหนักทั้งในสนามและนอกสนามหรือเปล่า ยังไงก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยนะคะ แต่ต้องแสดงความคิดเห็นกันอย่างสุภาพนิดนึงนะ มิฉะนั้นเนี่ยจะโดน YouTube บล็อกเอานะคะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube ของ ChanisCHANNEL ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ